ในรอบนะคะมีเรื่องชีวิตวิ่ง
มาแล้วครับ
ที่5ที่ลูกรักสารสารไม่ใช่สายไหมและ
ดาวเหนือมาแล้วครับผม ว่ายผีเสื้อนะครับอยู่ที่6เสื้อครับลูกที่6ดาวเหนือครับ
แต่ยังไม่ลงนะ ถ้าแบบยังไม่ลง
มาลูกมาดาวเหนือมา
balance และไอคิม
ดาวเหนือลูกที่6ครับ
รายการที่ 179ชุดที่6ลูกที่1พิชชาภาลานันท์
ดาวเหนือลูก เร็วดาวเหนือดาวเหนือลูกเร็ว
4 ลูกที่ 2อภิรยากุลมาสมุทรลูกที่3ชยานิสาชมรมว่ายน้ำสายอักษรลูกที่4อิสรีศักดิ์ที่ประสาน
เร็วเร็วดาวเหนือเร็ว เร็วเร็วดาวเหนือเร็ว
ลูกที่5 วิทยาพรเปี่ยมสุวรรณและลูกที่6 เนธาพัฒน์
เร็วดาวเหนือเร็วเร็วเร็วดาวเหนือเร็ว เร็วเร็วดาวเหนือ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วดาวเหนือเร็ว เร็วเร็วหมดแรงก่อน เข้าที่สี่
ใช่นิดเดียวเอง
ครับ
วิธีและ
มือเดียวมือเดียว
ลูกที่5 ณวิทยาลัยชมรมว่ายน้ำสายอักษรและลูกที่6 สุรศักดิ์
เองนะ นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเนอะนิดเดียว
มือเดียวเอง โดน